พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
มีลูกมีหลานก็ให้เป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรม ตัวเองก็ให้อยู่ในศีลในธรรม เกิดกี่ภพกี่ชาติก็ได้แค่เจอพระพุทธศาสนาพระธรรมกายขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกภพทุกชาติด้วยเถิด
สาธุ
สวัสดีครับพบกับผมน้องเฟรงกี้กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดสองพี่น้อง
จังหวัด
สุพรรณไม่
สุพรรณ
อ๋อสุพรรณบุรี และวันนี้นะครับ เราจะมา ปิดทององค์พระของวัดสองพี่น้ององค์ที่สาม
พระสามพี่น้อง
พระสามพี่น้อง
ใช่เราปิดองค์นู้นไปแล้วใช่ไหม
ใช่
ก่อนอื่นต้องทำไงตอน
ก่อนอื่นเราต้องเช็ดพระก่อนนะครับ
หลังจากที่เราทำอะไรก่อน
หลังจากที่เรา
ทำพิธีอะไร
ทำพิธีไหว้กันไปแล้ว แล้วก็เช็ดพระ
ปัดฝุ่นปัดฝุ่นก่อน
ปัดฝุ่น
ไป เอาผงอะไรออก
มากันสองคนนะครับพี่
ครับ ราคาไม่ได้ครับ
ไม่เป็นไรครับ
ตีน้อยสองพี่น้อง
มีงานด้วยงานตกพวกกันด้วยเป็นสัปเหร่อ
ใช่ใช่เมื่อคืนมีหนังกลางแปลง
เดี๋ยววันนี้เผาช่วงบ่ายเดี๋ยวต้องพาไปพาเขาหน่อยตอนตรวจก็มาแล้ว พวกกันเป็นสัปเหร่อในประชาเนี่ย
ตอนนี้นะครับเราก็ได้เช็ด องค์พระเป็นได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเรา <coughs> จะดูว่า ตรงมีส่วนไหนแตกมีส่วนไหนร้าวใช่ไหม
ใช่
เป็นงานต่อไปนะครับ
เราจะทำให้เรียบใช่ไหม
ใช่
นี่ครับ สวยงามแล้วนะครับ นี่ทำความสะอาดเรียบร้อยหลังจากที่เมื่อกี้ มีคราบน้ำมันคราบทองเต็มไปหมดเลย
ขนาดยังไม่ปิดทองนะครับเนี่ย
สวยไหม
สวย ตอนนี้นะครับเราก็ได้เก็บรายละเอียด ได้เรียบร้อยแล้วแต่ เราต้องมาเก็บรายละเอียด ต่อวันที่2นะครับ เพราะ <coughs> ว่าเรา อาจจะได้แบบ เก็บรายละเอียดยังไม่เสร็จก็เลยจะมาต่อวันที่2เพื่อปิดทอง องค์นี้เหมือนองค์นั้น ในวันเสาร์ เราจะซ่อมแซมพระพุทธรูปเสร็จแล้วต่อไป เราจะขัดและลงน้ำยารองพื้น หลังจากที่ป๊าป๊าได้เตรียมพื้นผิวปุ๊บ พ่อป๊าป๊านะครับก็ได้ ลงน้ำยาตรงพระศก
เพื่ออะไร
เพื่อที่จะไปปิดทอง จากนี้นะครับผมจะปัดทองเท่าที่จะถึง โอ้ย
ใส่แมสด้วยนะ เพราะทำไมต้องใส่แมส
เดี๋ยวผงมันเข้า
แค่นี้เต็มหน้า เอาต้องถือนะอธิษฐานดีๆ ครับ นี่เพื่อทองติดกับน้ำยาครับ
หลังจากเราที่ได้ปิดทองพระเกศมาลากับพระศกต่อไปพระป๊าป๊า จะลงน้ำยาปิดทองพระพัก หลังจากที่พระปิดทองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราจะทำการปัดทอง
ครับก็วันนี้เวลาประมาณ จะ6 โมงครับแสงหมด ก็ลงได้แค่ส่วนพระเศียรก่อนนะครับพรุ่งนี้เช้าเราจะมาทำตรงส่วนพระวรกายต่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด็กซ่อมพระด้วยนะครับหรือว่าจะกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยก็ยิ่งดี เดี๋ยวชมต่อว่าพรุ่งนี้ จะสวยงามขนาดไหนวัดสองพี่น้องครับ
ตอนนี้เรากำลัง ปิดทองตรงส่วนพระบรกายนะครับ
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
จอห์นซีน่ามั้ง
ฮะ
จอห์นชีน่าด้วย
จำไม่ได้เหรอเล่นกีตาร์เมื่อกี้ร้องเพลงตอนเด็กๆอ่ะ อาโจ้ไงอาโจ้ดิอาโจ้นี่สองโจ้
ชอบ
อันนี้โจ้ขี้เมา
Have you ever seen rain?
จำได้ป่ะที่เราที่บ้านไง และอีกหนึ่งสาวครับน้องซ่าครับน้องซ่า มาจากลพบุรีเลยวันนี้มาไกล แต่ทากแรงกล้า
หลังจากที่เราได้ปิดทองเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราจะทำการปัดทอง
ใส่แมสด้วย
อ๋อใช่
เมื่อปิดทองส่วนพระวรกายครับต่อไปเราจะลงน้ำยาตรงส่วนที่เป็นจีวร เพราะว่าเราจะใช้ทองสองเฉดครับ พระวรกายเฉดหนึ่งจีวรเฉดหนึ่งครับ สังฆติก็จะเป็นทองอีกเฉดหนึ่งครับ เวลาผ่านไปครับลงน้ำยาตรงส่วนจีวรนะครับส่วนจีวร พอน้ำยาแห้งแล้วเราถึงจะทำการปิดทอง
ก็เลยเอามาก็ไม่รู้สีไหน
ต่อไปเป็นการปิดทองพระพุทธรูป ปางมารวิชัยนะครับ
ใช้แผ่นใหญ่เหรอคะ
แผ่นใหญ่แผ่นใหญ่แผ่นใหญ่เลย จะเป็นโทนอีกโทนออกแดงๆคล้ายๆทองกิมซัว
ตัว มันจะเป็นท่านมันเป็นนี้ นี้ดีกว่า ค่ะ
เราไปเลยทำการปิดทอง
โอ้โหมากพอดีเลยไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไรวะ
การปิดทองที่จีวรนะครับปิดทองที่จีวร
ต่อไปจะเป็นการปัดทอง
ได้ครับได้เลย
แป้งทาสีเนี่ยนะ
ครับจิ้มแรงๆครับ ที่ตรงนี้
มันจิ้มเลย เข้าใจไหมครับ
ไม่ใช่อีกด้านหนึ่ง
อันนี้
นั่นแหละ ใช้แป้งก่อนไม่ใช้แป้งก่อนใช้แป้งก่อน
มันดูแปลกๆนะ
ใช้แป้งก่อน
หลังจากที่เฟล็กแห้งแล้วต่อไปเราทำการปิดทอง
ปิดให้เต็มก่อนครับปิดสักเดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวจะปัดทีเดียวครับ
เดี๋ยว
ปิดให้ทั่วๆก่อน
จะได้หัวเราะฮ่าฮ่า
ต้องเป็นครั้งแรกในชีวิตแน่เลยครับที่ได้ทำ
ค่ะ
ของจริงด้วย
ป้าเป้านี่หลายครั้งแล้วนี่
เฮ้ยตอนนั้นมากับเป้าครั้งหนึ่งแล้วที่ปิดทางนู้นน่ะ
เอาละฮะที่
มาพระพูดมาปิดครั้ง ป้า
พระแม่หรือว่าอ๋อที่ในวิหาร
วิหารก็มีหลวงปู่สดกับหลวงพ่อคงแล้วก็หลวงเด็กป๋า
วันนั้นมาปิด
อ๋อมาแล้วใช่ไหมครับอ๋อมาครับมาแล้ว
นี่หมายถึงว่า
อันนี้พระพุทธรูปเนี่ยเพิ่งได้ปิดองค์แรกเนี่ย
อธิษฐานดีๆครับสาธุสาธุ
ปรารถนาอะไรที่ดี
ปวดขาปวดเข่าก็หาย
นะครับ คุณป้าเป้ากับคุณป้าองุ่นครับกำลังปิดทองนะครับ ที่พระสามพี่น้ององค์ที่สามนะครับ
ตามส่งให้ไอ้หนึ่งอันนึง อ๋อนี่
ร่วมบุญด้วยกันครับ
ยังไง
จะได้เป็นนางวิสาขา มหาราดาประสาทเก้าชั้น
สาขา มีลูกมีหลานก็ให้เป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรมตัวเองก็ให้อยู่ในศีลในธรรม เกิดกี่ภพกี่ชาติก็ได้แค่เจอพระพุทธศาสนาพระธรรมกาย ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกภพทุกชาติด้วยเถิด
สาธุ
แบตหมด
แบบหมด
ตะกี้แบตหมดลูก
ทั่วยัง เดี๋ยวเตรียมปัด
เตรียมนะครับ
ยังไม่ทั่วเลย
ไม่ทั่วนะปิดทั่วก่อนอย่าเพิ่งไปเพิ่งไปยังไม่ทั่วยังไม่ทั่วเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ต้องอย่างนี้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่ทั่วยังไม่ทั่ว
ทั่วต้องทำอย่างนี้อย่างนี้แล้ว
อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบใจเย็น ปิดให้ทั่วก่อน เดี๋ยวแปลงจะเป็นเลอะ
ที่อยู่ตรงนี้
และแล้วครับ <coughs> พระสามพี่น้องของวัดสองพี่น้อง ก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้
ยังเหลืออีกหน่อยนึง
ว อ๋อเหรอ
ที่ฐานนี่ไงยังไม่ได้ปิดฐานเลย แต่องค์พระเรียบร้อยแล้ว
ใช่ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมสาธุ ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดอะไรอีกนะ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนนะไม่ใช่กดกระดิ่งอย่างเดียว
พบกับ
เด็กซ่อมพระ
อะไร เด็กซ่อมพระคือใคร
เด็กซ่อมพระ
พวกเราเป็นใครเนี่ย
พวกเราเป็น แก๊งที่
จิตอะไร
เป็นแก๊งจิตเด็กจิตไม่
จิตอะไร
จิตอาสา
ที่ทำไม
ที่ ปิดทองพระให้วัดเขาฟรี
เฮ้ยเอาเลยหายไปไหน
ฟรีฟรี
วัดต้องเสียตังค์ไหม
ไม่ต้องเสียสักบาท
เห็นไหมเพราะเรามีทุนใช่ไหมเรามีทุนเรามีทองจะติดให้
ใช่
ใครอยากหรือว่าใครสนใจอยากจะร่วมบุญกับเราได้ไหม
ได้
inbox มานะครับ
ให้เขารู้ด้วยว่าเราอยู่ที่ไหน
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้
ไปก่อนนะครับสวัสดี
ขึ้นมา